ท่านจะหาเจอเหรอ ท่านมาดักรอพวกผมอย่างนี้เลยแสดงว่าท่านต้องรู้ว่าพวกผมจะมา ท่านรู้เหรอว่าผมจะมาเนี่ย
ข้ารู้
แล้วทำไมท่านไม่พาลูกสาวออกมาด้วย
ข้าไม่สามารถพาออกมาได้
ผมอยากเจอ
ตอนนี้ยังเจอไม่ได้
เป็นข้อแลกเปลี่ยนครับ ผมจะคืนแหวน ขอเจอองค์หญิงทั้งสามองค์อีกครั้งได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังเจอไม่ได้
ทำไมล่ะท่าน
ข้าปล่อย เด็กสามคนนั้นนอนพัก
แล้ว แหวนจะได้คืนไหมท่าน ฮะ
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนเอาไป
ไม่ใช่น้องผมไม่ได้เอาไป
ไม่มีใครเอาไปทั้งนั้น
ไม่มีใครเอาไปเลยท่าน คือเขาเจอมันล่วงไง
ท่านลองให้ลูกสาวคิดดีๆก่อน ท่านอย่าเพิ่งว่า